เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเอ็ด หวังซิงฟู หัวฝอหรือพระพุทธเจ้าที่มีชีวิต ถูกตัดสินว่ามีความผิดหลายข้อหาฐานก่ออาชญากรรม โดยใช้ลัทธิเพื่อบ่อนทำลายการบังคับใช้กฎหมาย และก็ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี มีรายงานว่าในรอบ สิบ ปี เขาได้หลอกลวงทรัพย์สินมาเป็นเงินรวม หนึ่งพัน ล้านบาท มีวิลล่าหรูในชื่อของเขาถึง สิบสาม หลัง ไม่เพียงเท่านั้น เขายังพกถุงยางอนามัยและ Indian God Lotion ที่ช่วยป้องกันการหลั่งเร็วติดตัวไปด้วย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการสั่งสอนและรับกรรม แก่ลูกศิษย์ของตนได้ตลอดเวลา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาทำเรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไร สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ หวังชิงฟูเกิดที่มณฑลซานตงของประเทศจีน ความฝันในวัยเด็กของเขาคือการได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเพื่อเติมเต็มความฝันของเขา ในวัยเรียนเขาจึงตั้งใจเรียนมาก และได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ต้องการ พอสำเร็จการศึกษาเขาก็ได้รับการว่าจ้างจากระบบเรือนจำซานตง และก็สามารถทำตามความฝันที่จะเป็นตำรวจได้สำเร็จ ในเรือนจำ เขาได้เห็นคนทุกประเภทในทุกๆวัน ซึ่งทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายจากนักโทษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หวังซิงฟูบังเอิญได้ติดต่อกับนักต้มตุ๋นบางคน และเขาก็สงสัยมากว่าพวกมิจฉาชีพเกลี้ยกล่อมให้คนให้เงินเขาได้อย่างไร ดังนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงไปหานักโทษที่จะพูดคุยด้วย และหวังซิงฟูก็ได้รู้ถึงกลอุบายปกติของพวกเขา จากการแนะนำของนักโทษ และเขาก็ได้วางแผนที่จะลองทำด้วยตัวเองอย่างเงียบๆในใจ หวังซิงฟูเริ่มเปิดคลาสเรียนศิลปะการต่อสู้ข้างนอก ในตอนแรกเขามีแค่ความคิดที่จะลองทำดู แต่ถ้ามันล้มเหลว เขาก็ยังกลับไปทำงานในเรือนจำต่อได้ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดหวังคือ จะมีผู้ศรัทธาเขาจริงๆถึง สองสาม คน ดังนั้นเขาจึงเริ่มทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับคลาสเรียนศิลปะการต่อสู้ ชั้นเรียนศิลปะการต่อสู้ของหวังซิ่งฟูค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ และก็มีคนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้หวังซิ่งฟูสามารถมองเห็นหนทางไปสู่ความร่ำรวยได้ ดังนั้นเขาจึงต้องการจะลาออกจากงาน และมุ่งมั่นกับคลาสเรียนศิลปะการต่อสู้ แต่ในขณะที่ยังไม่ได้ยื่นใบลาออก หวังซิ่งฟูก็ถูกไล่ออก เนื่องจากละเมิดระบบการจัดการของเรือนจำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มจดจ่อกับคลาสเรียนศิลปะการต่อสู้ แต่ช่วงเวลาดีๆนั้นสั้น ในปี สองพัน จีนเริ่มปราบปรามในลัทธิความเชื่องมงาย และชั้นเรียนศิลปะการต่อสู้ของหวังซิ่งฟูก็ได้ถูกบังคับให้ปิดตัวลงเช่นกัน ในเวลานี้หวังซิ่งฟูก็ไม่เหลืออะไรเลย และเขาก็เกือบจะขาดทุนหมดตัวให้กับชั้นเรียนศิลปะการต่อสู้นี้ ทั้งยังทำให้เขาต้องสูญเสียงานราชการไป แต่เขาก็ยังลังเลที่จะละทิ้งเส้นทางไปสู่ความร่ำรวยนี้ ดังนั้นเขาจึงตั้งเป้าไปที่ความเชื่องมงายทางศาสนาแทน ในตอนแรก หวังซิงฟูเตรียมที่จะไปวัดในท้องถิ่น แต่พระพุทธศาสนาก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์มาโดยตลอด และในวัดท้องถิ่นก็ยังได้รับการจดทะเบียนอย่างเคร่งครัด ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถเริ่มต้นแผนการได้ แต่ในตอนนั้นเขาได้ค้นพบพระพุทธศาสนาแบบทิเบตที่มีระบบการจัดการที่ค่อนข้างละหลวม และศาสนานี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในทิเบต ซึ่งในเวลานั้นการจัดการในด้านนี้ของจีนค่อนข้างละหลวม จึงทำให้เขามีโอกาสในการใช้ประโยชน์จากมัน หลังจากเปลี่ยนจากปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้มาเป็นฆราวาสชาวพุทธ หวังซิงฟูก็ไม่พอใจกับตัวตนของตัวเอง และในปี สองพันแปด หวังซิงฟูได้คิดหาหลายวิธี หวังซิงฟูได้เรียนรู้จากพระอาวุโสในท้องถิ่น ที่วัดเอ๋อรัวในเทศมณฑลซือชู จังหวัดกานซีของมณฑลเสฉวน หลังจากเข้าไปอยู่ในวัดเอ๋อรัวแล้ว เขาก็ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระรุ่นพี่ลู่หลงอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ทั้งสองเริ่มรู้จักกัน เขาก็ได้บอกพระรุ่นพี่ของเขาเกี่ยวกับการหลอกลวงในชั้นเรียนศิลปะการต่อสู้ของเขา แต่เขากลับถูกพระรุ่นพี่หัวเราะเยาะ คุณต้องการสร้างรายได้จากทักษะนั้นหรือไม่ แม้ว่าคุณจะติดตามพระอาจารย์ในตอนนี้ คุณก็สามารถทำได้มากสุดแค่ได้อ่านพระคัมภีร์สองสามเล่ม ซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมื่อหวังซิงฟูได้ยินคำพูดของพระรุ่นพี่ เขาก็ตกอยู่ในความคิดลึกๆ เขาเข้าใจดีว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้ผู้คนเชื่อในตัวเขาอีกครั้งในเวลานี้ ดูเหมือนลู่หลงจะรู้ถึงความคิดของเขา จึงได้พูดกับเขาว่า ผมมีวิธีที่จะทำให้ผู้คนศรัทธาในตัวคุณอีกครั้ง และก็ยังสามารถทำเงินได้มาก แต่คุณจะต้องแบ่งเงินที่คุณหามาได้ ให้กับผมครึ่งหนึ่ง หวังซิงฟูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และรู้สึกว่าการหาเงินนั้นสำคัญที่สุดในตอนนี้ ดังนั้นจึงได้ตอบรับคำขอของเขา หลังจากนั้น ลู่หลงก็ได้เปลี่ยนตัวตนของเขามาเป็นโลซานก่อน แล้วก็เปลี่ยนชาติพันธุ์มาเป็นชาวทิเบต แผนการของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ในเดือนกันยายนของปี สองพันแปด ในเวลานี้หวังซิงฟูได้เป็นโลซานที่เป็นหัวฝอหรือพระพุทธเจ้าที่มีชีวิต และก็ยังมีการจัดพิธีจั่วชวงหรือนั่งบนเตียงเพื่อรับตำแหน่งเป็นพระพุทธเจ้าที่มีชีวิต ลู่หลงจริงจังกับพิธีจั่วชวงครั้งแรกของพวกเขามาก ไม่ให้มีขั้นตอนใดผิดพลาด ไม่นานนอกประตูก็เต็มไปด้วยสาวกที่มาสักการะ หวังซิงฟูนั่งอยู่บนเตียง และดูเหมือนจะสวดมนต์พึมพำอะไรบางอย่างอยู่ เหล่าสาวกที่อยู่ด้านล่างก็กำลังอธิษฐานอย่างจริงจัง ส่วนลู่หลงที่อยู่ข้างๆเขาก็กำลังบันทึกอย่างตั้งใจ หวังซิงฟูนั่งอยู่บนแท่น พระสงฆ์ก็ถวายผ้าแพรฮาตาแก่เขาด้วยความเคารพ ท่องพระสูตรแห่งการมีอายุยืนยาว และสงบสุข และอื่นๆอีกมากมายให้กับเขา หวังซิงฟูได้กลายเป็นหัวฟอในสายตาของสาวกของหวังซิงฟูและชาวทิเบตบางคน ในไม่ช้าพิธีจั่วชวงในครั้งแรกก็ได้เสร็จสมบูรณ์ เขาถ่ายกระบวนการในพิธีทั้งหมดอัดลงในซีดีและมอบให้กับสาวกทุกคนที่อยู่ในพิธี หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนี้ ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้าที่มีชีวิตโลซานก็ได้แพร่กระจายไปทั่วในท้องที่ และผู้คนก็มาที่วัดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาสักการะหัวฝอ เมื่อจำนวนคนเพิ่มขึ้น พวกเขาก็ยังพัฒนาโครงการใหม่ๆจำนวนมาก เริ่มให้ผู้คนจ่ายเงินซื้อพระพุทธรูป และวัตถุมงคลของหัวฝอเป็นต้น มีราคาแพงสูงถึง สองแสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้เขายังพัฒนากลุ่มธุรกิจอย่างสร้างสรรค์ นำสิ่งที่ควรให้กับผู้ศรัทธาฟรี อย่างเม็ดยาหอม และน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเก็บเงิน น้ำสีเหลืองที่ถูกบรรจุลงในขวด หลังจากผ่านการสวดมนต์จากเขาแล้ว ก็จะขายได้ในราคาขวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในปี สองพันสิบ หวังซิ่งฟูได้จัดการให้จางหม่อศิษย์ที่ไว้วางใจได้ของเขา ลงทะเบียนและจัดตั้งบริษัทเหวินฮั่วย่งผินจำกัดขึ้น เพื่อพิมพ์และขายหนังสือที่เขียนโดยหวังซิ่งฟู รวมทั้งซีดีพระธรรมเทศนา ตลอดจนการออกแบบพระพุทธรูปหวังซิ่งฟู และขายให้กับผู้ศรัทธา หวังซิ่งฟูจะจัดงานวันเกิดขึ้นทุกปี และก็จะแจ้งให้ผู้ศรัทธามาเข้าร่วม ซึ่งหวังซิ่งฟูจะสวมชุดสูททิ้งตัว และดูเหมือนกับเจ้านาย ลูกศิษย์ทุกคนที่มาเข้าร่วมงานวันเกิดจะต้องจ่ายเงิน หวังซิ่งฟูเป็นเหมือนประธานของบริษัท ซึ่งผู้ศรัทธาจะต้องดื่มอวยพรให้กับเขา เขาจะเปิดเผยความต้องการบางอย่างของเขาต่อสานุศิษย์ของเขาด้วย เขาจะบอกว่าเขาต้องการซื้อบ้าน ชาวจงลูกศิษย์ที่เป็นนักธุรกิจก็ได้โอนเงินให้กับเขาโดยตรงถึง ห้าล้านบาท และก็ไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไร ซึ่งเงินที่เขาโอนให้พ่อแม่ปกติแล้วไม่เคยเกิน ห้าแสน บาทเลยด้วยซ้ำ หวังซิงฟูยังใช้เงินเหล่านี้มาลงทุนในบริษัท และก็ทำกำไรจากมัน และเพื่อควบคุมลูกศิษย์ของเขา หวังซิงฟูให้ลูกศิษย์ทุกคนเขียนคำสาบานที่ชั่วร้ายในตอนที่ฝึกตน หากคุณทรยศต่ออาจารย์ของคุณ คุณจะต้องยอมรับการลงโทษที่โหดร้ายทุกประเภทโดยสมัครใจ เว่ยหมอเคยไปที่วัดมณฑลกานซีกับหวังซิงฟูหกครั้ง และเนื่องจากความรู้ทางด้านการแพทย์ เขาจึงถูกหวังซิงฟูเรียกว่าผู้อุปถัมภ์ และต่อมาเว่ยหมอคิดถึงเรื่องที่คอยติดตามหวังซิงฟู ก็รู้สึกว่ามันไร้สาระมาก หวังซิงฟูขอให้ลูกศิษย์ของเขาสาบาน จุดประสงค์ก็คือทำให้เหล่าสาวกกลัว และเชื่อฟังเขา ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการควบคุมจิตใจของสาวกของเขา วันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายนของปี สองพันเก้า ทั้งสองวันนี้หวังซิงฟูจะยุ่งมากเป็นพิเศษ ในช่วงแรกเขาจะยิ้มและพูดสองสามคำกับผู้ศรัทธาในระหว่างพิธี แต่ที่ศีรษะของพวกเขาเพื่อให้พร ในภายหลังมีผู้ศรัทธามากขึ้นเรื่อยๆ หวังซิงฟูก็เริ่มพูดจาไร้สาระ และแค่ยิ้มกับตบหัวพวกเขาแทน หลังจากสิ้นสุดพิธี หวังซิงฟูจะกลับไปที่บ้านเกิด และมีผู้ศรัทธาบางคนติดตามเข้ามาด้วย เมื่อพวกเขามาถึง ได้เห็นบ้านโทรมๆของหวังซิงฟู พวกเขาก็จะยิ่งเชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้น และนั่นก็คือหนึ่งในขั้นตอนที่หวังซิงฟูใช้เพื่อหลอกลวงเงิน ผู้ศรัทธาทุกคนจะนั่งอยู่ในบ้านโทรมๆของเขา ฟังเขาเล่าเรื่องอย่างน่าประทับใจ เพราะลูกศิษย์ของเขาส่วนใหญ่เป็นวัยกลางคนและผู้สูงอายุ ดังนั้นส่วนใหญ่จะเชื่อมั่นในตัวเขาหลังจากได้ฟังสิ่งที่เขาพูด และบางครั้งที่เขาเห็นเด็กสาวสวยๆสองสามคน เขาก็จะบอกพวกเธออย่างไม่สะทกสะท้าน ว่าจงมีความกล้าที่จะเสียสละเนื้อหนังของตัวเอง หวังซิงฟูได้รับการไว้วางใจจากผู้คนได้อย่างง่ายดาย ด้วยประสบการณ์การเดินทางไปทั่วประเทศ และทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมของเขา เฉาจงจบเอกธุรกิจมาจากมหาวิทยาลัยจีเหมยที่เซี่ยเหมิน เขารู้สึกว่าคำแนะนำของหวังซิ่งฟูนั้นชัดเจน พูดตามหลักเหตุผลแล้วก็เข้าใจได้ง่าย จางคังที่ทำงานในอุตสาหกรรมการบริการ ผู้พบกับการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวในวัยกลางคน ได้มาหาหวังซิ่งฟูเพื่อตรัสรู้ตามคำแนะนำของเพื่อน เขารู้สึกว่าหวังซิ่งฟูเป็นเหมือนอาวุโสผู้ใจดี และพูดอะไรก็ทำให้คนฟังรู้สึกสบายใจ เขาคิดว่าหวังซิ่งฟูเข้าใจถึงหลักจิตวิทยาเป็นอย่างดี และหลังจากปรึกษาหารือฟรีมาหลายครั้ง จางคังก็ศรัทธาในหวังซิ่งฟูมากขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากปรึกษาผู้อื่นเป็นการส่วนตัวแล้ว เขาก็จ่ายค่าธรรมเนียมสนับสนุนไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท หวังซิ่งฟูไม่เพียงแต่หลอกลวงเงิน แต่ยังหลอกมีเซ็กกับผู้หญิงอีกด้วย โดยปกติเขาจะรังแกสานุศิษย์หญิงเหล่านั้นในพระวิหาร ในวันดังกล่าว หวังซิ่งฟูและลู่หรงได้ทำเช่นนั้นมาเป็นเวลาสิบปีแล้ว และพวกเขาก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างแน่นอน จนถึงปี สองพันสิบเก้า จู่ๆก็มีผู้ศรัทธาคนหนึ่งได้สติ เขาพบว่าตัวเองถูกหลอกเงินไปเป็นจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นก็จึงโทรหาตำรวจทันที เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาก็ตรวจสอบวัดทันที ในที่สุดธาตุแท้ของหัวฟอ พระพุทธเจ้าผู้มีชีวิตผู้นี้ก็ได้ถูกเปิดเผย หลังจากได้รับแจ้งความ ตำรวจก็ควบคุมตัวของหวังซิ่งฟูและลู่หรงในทันที ทั้งยังจับกุมคนของเขาไว้อีกด้วย จากการสอบสวน ลู่หรงสารภาพว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หวังซิ่งฟูได้โอนเงินทั้งหมด สองร้อย ล้านบาทให้กับเขา เงินส่วนใหญ่นี้มาจากเงินบริจาคของเขา อันที่จริงไม่นานหลังจากพิธีจั่วชวงในครั้งแรก เขาก็ไม่ค่อยพอใจกับลู่หรง แต่เพราะในตอนนั้นเขาไม่สามารถทำทุกอย่างได้ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากลู่หรง เขาจึงไม่ได้แสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนนัก เมื่อเวลาผ่านไป ลู่หรงก็ค่อยๆค้นพบว่าหวังซิ่งฟูผิดปกติไป จึงเตือนหวังซิ่งฟูไปเล็กน้อย ว่าหากหวังซิ่งฟูจะทิ้งเขาไป ก็จะไม่สามารถเป็นโลซานผู้นี้ได้อีกต่อไป เพื่อประโยชน์ของเงิน หวังซิ่งฟูจึงทำได้เพียงเลือกที่จะทนได้เท่านั้น แต่เขาก็ยังไม่พอใจ ดังนั้นเขาจึงคิดหาวิธีที่จะโอนทรัพย์สิน เขาซื้ออพาร์ตเมนต์หลายแห่งในพื้นที่วิลล่าในเขตชานเมือง เกือบทุกพื้นที่วิลล่าล้วนมีทรัพย์สินของเขาอยู่ ซึ่งมีที่พักอยู่ทั้งหมด สิบสาม แห่งในชื่อของหวังซิ่งฟู และบ้านเหล่านี้ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เป็นอย่างดี เฟอร์นิเจอร์ก็มีราคาแพงมาก ทั้งยังมีแม่บ้านที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดในทุกๆวัน แต่ในช่วงที่เขาเป็นพระพุทธเจ้าที่มีชีวิต เขาต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่ทรุดโทรมในมณฑลซานตง และเพราะแบบนี้มันจะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนโลภ ไม่มีความปรารถนาและความต้องการใดๆ โดยเหตุนี้เขาจึงใช้ประโยชน์จากความเห็นอกเห็นใจของผู้คน และให้ผู้คนบริจาคเงินให้กับเขา แม้ว่าผู้ศรัทธาบางคนจะได้หยิบยกประเด็นของการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยขึ้นมา แต่พวกเขาก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากเขา นานๆไปผู้ศรัทธาก็จะหยุดพูดถึงมัน และพวกเขาก็มักจะให้เงินบริจาคกับหวังซิ่งฟู ตามสถิติพบว่าหวังซิ่งฟูสามารถสร้างรายได้เฉลี่ย สองร้อย ล้านบาทต่อปี และเขาก็จะแบ่งให้ลู่หลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนส่วนที่เหลือไม่เอาไปซื้อบ้าน ก็จะเอาเงินไปวางไว้ในบ้านแทน ตำรวจค้นบ้านของหวังซิ่งฟู และก็พบเงินสดจำนวนมาก ตอนแรกตำรวจคิดว่าหวังซิ่งฟูกลัวว่าทรัพย์สินจำนวนมากที่ไหลเข้ามาในบัญชี จะดึงดูดความสนใจของตำรวจ แต่หลังจากสอบปากคำแล้ว คำตอบของหวังซิ่งฟูก็ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึง ปรากฏว่าเงินที่หวังซิ่งฟูแยกออกมาทีละเล็กละน้อย และก็วางไว้ในบ้านนั้น ก็เพื่อที่จะสามารถนำมันออกมาใช้ได้บ่อยๆ เพราะเขาเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านบนภูเขาตั้งแต่เด็กๆ เขาจึงโหยหาเงินอย่างสุดซึ้ง จนเป็นคนที่ถือว่าเงินนั้นเป็นชีวิตของเขา จึงเข้ามาสู่เส้นทางแห่งการหลอกลวง และในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เขาก็สามารถหลอกลวงผู้ศรัทธาได้มากกว่า สามพัน คน ซึ่งยอดรวมของการหลอกลวงก็สูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท เหตุการณ์ดังกล่าวถูกสื่อรายงานออกไปอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้าผู้คนก็ได้รู้ว่าพวกเขาศรัทธานักต้มตุ๋นมาหลายปีแล้ว ศาลได้มีคำตัดสินจำคุกหวังซิ่งฟูในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท้ายที่สุดเขาก็ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี ส่วนลู่หลงก็ถูกตัดสินจำคุก หก ปี และถูกประหารชีวิตทันที ในระหว่างที่ถูกจับกุม หวังซิ่งฟูวัย หกสิบ กว่าปี ได้ทำให้ตำรวจประหลาดใจด้วยสิ่งของสองชิ้นที่เขาพกติดตัวไปด้วย คือถุงยางอนามัยกับ Indian God Lotion ลูกศิษย์หญิงคนหนึ่งที่ถูกหวังซิ่งฟูข่มขืนได้เล่าว่า เขาจับใบหน้าของฉันด้วยมือทั้งสองข้างของเขาและพูดว่า นี่คือพรที่พระอาจารย์จะประทานให้แก่เธอ เมื่อศิษย์หญิงคัดค้านและปฏิเสธ การแสดงออกของเขาก็เหมือนกับคนที่ไม่เป็นพระเลย เขาพูดอย่างดุดันว่า เธอคิดดูดีๆ ความจงรักภักดีของคุณอยู่ที่ไหน พูดไปก็ผลักฉันออกไปจากประตู แต่สาวกหญิงอีกคนหนึ่งที่ไม่สามารถหลบหนีเงื้อมมือของหวังซิ่งฟูมาได้ เขาบอกว่าฉันเป็นนางสนมน้อยของเขา ก่อนเข้าไปในห้องเธอได้สาบานว่าจะใช้ทุกสิ่งถวายอาจารย์ ศิษย์หญิงบอกว่าเธอพยายามต่อต้าน แต่ก็จำคำสาบานที่พูดเอาไว้ได้และเพราะกลัวคำสาบาน เธอจึงไม่กล้าขัดความต้องการของหวังซิ่งฟู ลูกศิษย์หญิงคนนี้กล่าวว่า เมื่อเขามีสัมพันธ์กับฉัน ฉันก็สั่นไปทั้งร่างกาย หลังจากที่เขาจากไป ฉันก็ร้องไห้ รู้สึกราวกับว่าชีวิตได้จบสิ้นลงแล้ว ไม่กล้าบอกครอบครัว และใจนั้นก็แทบจะสลาย ผู้ศรัทธาหญิงกล่าวว่า เขาหลอกลวงทุกอย่าง บางคนได้รับความทุกข์ทรมานจากการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง ต้องฝันร้ายคืนแล้วคืนเล่า ต้องกินยาระงับประสาทเพื่อให้นอนหลับ และแม้ว่าหวังซิ่งฟูจะถูกจับกุมแล้ว แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้ ตามที่ตำรวจจัดการคดี หลังจากถูกหน่วยงานความมั่นคงของสาธารณะจับได้ หวังซิ่งฟูก็ได้ตบหน้าตัวเองแล้วพูดว่า ผมกลับใจแล้ว ผมบาปมาก ในฐานะพระอาจารย์ ผมทำสิ่งนี้ราวกับเป็นสัตว์ร้าย ผมรู้สึกเหมือนว่าแสงสว่างในใจได้ดับลงไปแล้ว และผมก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดี สำหรับสาวกของหวังซิ่งฟูที่อุทิศตนเพื่อศึกษาพระพุทธศาสนา การหลอกลวงนี้เป็นการทำลายโลกวิญญาณของพวกเขา ส่วนสำหรับสาวกหญิงเหล่านั้นที่ถูกหวังซิ่งฟูล่วงละเมิดทางเพศ มันก็เป็นฝันร้ายยิ่งกว่า เป็นหมอกควันที่ปกคลุมไปตลอดชีวิตของพวกเธอ หวังซิ่งฟูทำให้ตัวเองต้องเข้าคุก เพราะความโลภชั่วขณะของตัวเขาเอง และชีวิตที่สวยงามแต่เดิมของเขาก็พังทลายลงไปเช่นกัน จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า หวังซิ่งฟูได้ทำลายอนาคตอันสดใสของเขาเพราะความโลภชั่วขณะของตัวเอง และทิ้งการเป็นข้าราชการที่ดี และกลับเชื่อในเส้นทางคดโกงเหล่านั้น เงินอาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่ผู้คนทั้งเกลียดและรัก แม้ว่าเงินจะไม่สามารถซื้อทุกอย่างที่เราต้องการได้ แต่เนื่องจากเราอยู่ในสังคมนี้ เงินจึงยังคงมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดขั้นพื้นฐาน การสร้างสภาพความเป็นอยู่ที่ดี หรือเลี้ยงดูครอบครัว และการให้การศึกษาแก่เด็กๆเป็นต้น ทุกสิ่งล้วนต้องใช้เงินเพื่อช่วยเราแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นผู้คนจำนวนมากจะตัดสินใจเลือกเงิน พวกเขายอมทิ้งความเป็นตัวของตัวเองเพื่อแสวงหาเงิน ถูกล่อลวงด้วยเงิน จนในที่สุดก็สูญเสียตัวเองและลุ่มหลงไป และหวังซิงฟูก็เป็นตัวอย่างนั่นเอง เพื่อหาเงินได้อย่างรวดเร็ว เขาจึงเลือกที่จะใช้เส้นทางที่ผิดกฎหมาย ไม่เพียงแค่นั้น แต่เขายังสร้างความเสียหายให้กับผู้คนจำนวนมาก เมื่อเผชิญกับการล่อตาล่อใจของเงิน เราต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างมีเหตุผล เราต้องเปลี่ยนความชื่นชอบเงินให้เป็นแรงจูงใจ พยายามต่อไปในเส้นทางแห่งชีวิต และได้รับการยกระดับบนพื้นฐานของเงิน เพื่อที่คุณจะได้ไม่ถูกควบคุมโดยเงิน สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ